สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของปากกากัน ปากกาลูกลื่นนะครับ ที่เราได้ใช้เขียนแล้วก็มีขายในบ้านเรานะครับ ในประเทศเราเนี่ย โดยทั่วไปที่เราเห็นเห็นอยู่นะครับ ก็จะมีอยู่สองแบบ คือแบบที่กดเข้ากดออกแบบนี้นะครับ แล้วก็แบบที่มีฝาปิดเวลาเราจะเอามาเขียนก็ต้องเปิดฝาปิดนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของปากกาที่มีฝาปิด มีเพื่อนๆหลายคนนะครับ เป็นคนที่ช่างสังเกตนะครับ เวลาเปิดฝาปากกานะครับ ก็ดูที่ฝาปากกาเนี่ยก็จะเห็นว่าทำไมตรงส่วนด้านบนนะครับของฝาปากกาเนี่ยเขาจึงทำเป็นรูเอาไว้นี่นะครับ เราลองมาดูกันนะครับเนี่ยเจาะเป็นรูเอาไว้เลย ด้ามสีแดงก็ทำเป็นรูเหมือนกันแบบนี้นะครับ อีกแท่งก็เขาทำรูไว้ในลักษณะนี้ และทีนี้เขาเจาะเอาไว้ทำไมนะครับทำไมเขาจึงไม่ทำให้มันปิดไปเลย เดี๋ยวเรามาฟังคำตอบกันนะครับผม เหตุผลแรกนะครับที่เขาทำฝาปากกาให้มีรูไว้เนี่ยก็เพราะว่าป้องกันไม่ให้หมึกปากกาเนี่ยแห้งนะครับ และหนึ่งเหตุผลที่สำคัญก็คือเขาทำมาเพื่อการ safety นะครับ เพราะว่าบางคนที่บ้านเนี่ยมีเด็กเล็กๆมีลูกมีหลานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่กำลังซน ชอบหยิบนั่นหยิบนี่เข้าปาก บางทีก็ไปหยิบเอาฝาปากกามาเล่นนะครับ เอามาอมเล่น ทีนี้เผลอหลุดเข้าไปในคอ ซึ่งถ้าหากไหลลงไป ในหลอดลมไปติดหลอดลมเนี่ยก็ยังสามารถหายใจได้อยู่ เพราะว่าตัวฝาเนี่ยมันมีรูแม้ว่าจะหายใจได้ไม่สะดวกมากนักนะครับ แต่ก็ช่วยรักษาชีวิตของเด็กเอาไว้ได้ ซึ่งถ้าหากไม่ได้เจาะรูหรือว่าทำรูเอาไว้เนี่ยเมื่อไปอุดหลอดลมก็จะหายใจไม่ได้นะครับ เหมือนคนที่มีพวกวัสดุเล็กๆเนี่ยหลุดเข้าไปติดในคอนะครับ เข้าไปอุดตามหลอดลมอะไรเงี้ย ถ้าเอาออกไม่ได้ก็สามารถเสียชีวิตได้เลย แต่ถ้าเจาะรูไว้ก็ช่วยเหลือเราได้อีกประการหนึ่งเลยนะครับ นี่ก็เป็นประโยชน์ของการเจาะรูที่ฝาปากกาเอาไว้นะครับ ทางบริษัทเขาจึงผลิตมาไว้แบบนี้ ก็โอเคครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ